สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่น่าสนใจมาก นั่นคือ เรื่องของความทรงจำครับ เคยไหมครับ ที่เราสามารถจดจำเหตุการณ์บางอย่าง ได้ชัดเจนเหมือนเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวาน ทั้งที่มันผ่านมานานหลายปีแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ในวัยเด็ก หรือเหตุการณ์ที่กระทบกระเทือนจิตใจ แล้วทำไมสมองของเราถึงเลือกจดจำเหตุการณ์บางอย่าง ได้อย่างแม่นยำขนาดนั้น วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันครับ ปรากฏการณ์ที่เราจดจำเหตุการณ์สำคัญสำคัญได้อย่างแม่นยำ นักวิทยาศาสตร์เรียกว่า Flashbulb Memory ครับ มันคือความทรงจำที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลัน และคมชัด เหมือนกับที่กล้องถ่ายรูปใช้แฟลชบันทึกภาพในช่วงเวลาที่เราเจอเหตุการณ์นั้นๆ ความทรงจำประเภทนี้มักจะเกิดขึ้นกับเหตุการณ์ที่มีความสำคัญทางอารมณ์สูงครับ ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่น่าตกใจ น่ากลัว หรือมีความสุขมากๆ เช่น วันที่ได้รับข่าวร้าย วันที่ประสบอุบัติเหตุ หรือวันที่รู้ว่าสอบติดมหาวิทยาลัยที่ใฝ่ฝัน Flashbulb Memory ไม่ได้เกิดขึ้นอย่างสุ่ม 4 สุ่ม 5 ครับ แต่มันมีกลไกทางชีววิทยาที่ซับซ้อนอยู่เบื้องหลัง เมื่อเราเผชิญกับเหตุการณ์ที่กระทบกระเทือนจิตใจ สมองจะหลั่งฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับความเครียดออกมาครับ เช่น อะดรีนาลีน และคอร์ติซอล ซึ่งฮอร์โมนเหล่านี้จะไปกระตุ้นส่วนของสมองที่เรียกว่าอะมิกดาลา ซึ่งทำหน้าที่ในการประมวลผลอารมณ์ครับ อะมิกดาลาจะทำงานร่วมกับฮิปโปแคมปัส ซึ่งเป็นส่วนของสมองที่ทำหน้าที่บันทึกความทรงจำ การที่ฮอร์โมนความเครียดเข้าไปกระตุ้นสองส่วนนี้พร้อม ๆ กันทำให้สมองของเราบันทึกเหตุการณ์นั้นอย่างละเอียดและชัดเจนเป็นพิเศษ เรามักจะนำเรื่องราวที่กระทบกระเทือนจิตใจ มาคิดทบทวนซ้ำๆในหัวของเรา ซึ่งกระบวนการนี้ก็เหมือนกับที่เรากำลังเปิดไฟล์ความทรงจำนั้นขึ้นมาดูซ้ำแล้วซ้ำเล่าทำให้ความทรงจำนั้นแข็งแรงและคมชัดอยู่เสมอ แต่แม้ว่าความทรงจำที่เป็น Flashbulb Memory จะคมชัด แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะแม่นยำ 100%ครับ นักวิทยาศาสตร์พบว่าความทรงจำประเภทนี้สามารถเปลี่ยนแปลงได้เมื่อเวลาผ่านไป เราอาจจะจดจำบางรายละเอียดผิดพลาดไป หรือเติมแต่งบางส่วนเข้าไปในความทรงจำนั้น โดยที่เราไม่รู้ตัว ซึ่งการเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ได้เกิดจากการที่เราตั้งใจจะโกหกครับ แต่เกิดจากกลไกของสมองที่พยายามจะสร้างเรื่องราวให้สมเหตุสมผลมากขึ้น ดังนั้น Flashbulb Memory จึงไม่ได้เป็นการบันทึกเหตุการณ์แบบวิดีโอเทปครับ แต่มันคือเรื่องราวที่เราสร้างขึ้นจากความรู้สึก และอารมณ์ที่รุนแรงในช่วงเวลานั้นๆ ครับ การที่สมองของเราจดจำเหตุการณ์สำคัญสำคัญได้อย่างชัดเจน เหมือนเพิ่งเกิดขึ้นนั้น ไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับ แต่มันคือกลไกเอาตัวรอดที่ช่วยให้เราได้เรียนรู้จากประสบการณ์ในอดีต ความทรงจำที่ชัดเจนเหล่านั้น สอนให้เราเรียนรู้ที่จะหลีกเลี่ยงอันตรายในอนาคต และยังช่วยให้เราได้รำลึกถึงความสุข ความรัก หรือความเสียใจที่เคยเกิดขึ้นในชีวิต เพราะในท้ายที่สุดแล้ว ความทรงจำที่ไม่เคยจางหาย คือส่วนหนึ่งที่หล่อหลอมให้เราเป็นเราในทุกวันนี้ครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับเรื่องราวที่น่าสนใจอื่นๆ สวัสดีครับ